คนที่ไม่เคยเป็นน่ะไม่มีทางรู้หรอกว่าอาการของการที่เราเป็นช่องคลอดแห้งมันทรมานขนาดไหนพี่มุกเองนะคะเคยมีอาการช่องคลอดแห้งมาก่อนแล้วทุกวันนี้พี่มุกได้รับการแก้ไขแล้วนะคะก็การทรมานของพี่มุกเนี่ยค่ะพี่มุกยืนตัดผมอยู่อะแต่ว่าเวลาเกิดอาการแสบหรือคันในช่องคลอดเนี่ยค่ะไม่รู้ว่าจะไปใช้มุมไหนของโต๊ะของเก้าอี้อะค่ะมันทำให้อายแล้วก็สูญเสียความมั่นใจในตัวเองอย่างมากเลยนะคะ มาทราบว่าการที่ผู้หญิงเป็นช่องคลอดแห้งเนี่ยค่ะมันเป็นเพราะว่าในวัยสาวๆที่เรามีในร่างกายของเราเนี่ยมีมูกตกไข่เยอะมูกตกไข่เนี่ยค่ะเป็นคุณสมบัติของ น้ำหล่อลื่นนะ ซึ่งถ้ามีน้ำหล่อลื่นเยอะในโดยเฉพาะผู้หญิงวัยที่มีฮอร์โมนในวัยเจริญพันธุ์เนี่ยค่ะเหมือนผู้สาวสำน้อยเนี่ยค่ะมันจะทำให้มีมูกตกไข่เยอะแล้วก็นั่นหมายถึงมีน้ำมันหล่อลื่นเยอะก็จะนำพาสเปิร์มไปปฏิสนธิได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะในทางกลับกันค่ะคนที่เข้าสู่วัย40หรือ50อัพนะมูกตกไข่มีน้อยลง เท่ากับน้ำมันหล่อลื่นน่ะน้ำหล่อลื่นน่ะมันน้อยลงเมื่อน้ำหล่อลื่นน้อยลงผู้หญิงวัย40อัพจึงมีช่องคลอดแห้งค่ะและ การที่ได้รับการแก้ไขเนี่ยค่ะ ใครที่มีน้ำหล่อลื่นน้อยลงเนี่ยค่ะต้องเติมเต็มด้วยการที่ทานผลิตภัณฑ์ที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ พี่มุกได้รับการแก้ไขด้วยการให้แนะนำให้ทาน สมุนไพรที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะเติมเต็มตรงนี้เลยทำให้อาการช่องคลอดแห้งเนี่ยหายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะถ้าใครมีอาการแบบนี้นะคะพิมพ์เข้ามาปรึกษาพี่มุกได้นะคะสวยสุขภาพดีมีรายได้บายอาจารย์มุกสวัสดีค่ะ